ตัวเองร้ายค่ะ รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม เราเป็นฝ่ายโดนกระทำก่อน ในใจคือแบบ แกไปตายซะอย่างเงี้ย แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญค่ะ รับบทเป็นปรางทองค่ะ อารมณ์ของปรางทองทั้งหมด สาหัสสุดของแอฟไม่ใช่คือการ เล่นด้วยพลัง ที่เยอะกว่าปกติ ที่แอฟเคยทำหรือการที่ทำอะไรที่ไม่เคยทำคนจะคิดว่าโอ๊ยไม่เคยกรี๊ดหรอกกรี๊ดไม่ได้หรอกแล้วอยู่ๆเรื่องนี้ต้องมากรี๊ด อันเนี้ยไม่ใช่คือความยากของแอฟอะค่ะในเรื่องนี้แต่มันคือคือการต้องใช้พลังและความซับซ้อนในอารมณ์ของตัวละครอันเนี้ยที่แอฟรู้สึกว่ามันยาก ปรางทองเป็นคนมีหลาย layer มากๆหรือแม้แต่ในฉากฉากหนึ่งที่ต้องสวิชไปสวิชมาการเปลี่ยนอารมณ์กลับไปกลับมาแล้วซับซ้อนแล้วก็ขณะที่คุยกับคนหนึ่งอยู่แต่จริงๆในใจคิดอีกอย่างหนึ่งอยู่ อะไรพวกนี้ที่แอฟรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่เขาเราเคยเล่นต่อให้ตัวละครจะซับซ้อนแต่มันจะไม่ใช่แบบดำกับขาวตีกันอยู่ข้างในอย่างมากมันก็แบบ เขินอายแต่ไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์แบบแต่อันนี้มันคือแบบในใจคือแบบ แกไปตายซะอย่างเงี้ยแต่ว่าปากก็พูดอีกอย่างอะไรเงี้ยมันมันคนละเบอร์คนละเลเวลกันเลยเรารู้สึกว่า แล้วมันเป็นเบอร์ที่ ที่ชีวิตจริงเราไม่เคยเจอหรือแม้แต่เราไม่เคยที่จะคิดไปถึงเลเวลนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉีกทุกอย่างเลยค่ะทั้งภายในภายนอก <laughs> และมุมมองทุกอย่างที่พอจะนึกออกเลยค่ะคือมัน มันทั้งเรื่องของ mindset ของตัวละครแล้วก็รวมทั้งภาษากายที่มันไม่มันไม่ได้เป็นแอปเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็หลายๆอย่างที่ ที่ต้องเพิ่มเข้าไปตั้งแต่ตอนที่เวิร์กช็อปเรียน acting ไปจนถึง ถึงแม้เรียนมาแล้วหน้ากองแอฟก็ยังได้รับการเติมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะจริงๆดีใจมากที่ในที่สุดก็มีโอกาสร่วมงานกับแต้วเพราะจริงๆรู้จักกันมานานมากแล้วแล้วก็ มันไม่ไม่เคยมีโอกาสได้วนมาเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ในที่สุดที่ได้มาร่วมงานกันต้องบอกเลยว่าแต้วเป็นเป็น buddy ในการแสดงที่น่ารักมากๆสำหรับแอฟเลยค่ะเพราะว่าเราจะช่วย support กันละกันเพราะว่าก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทอะไรที่ที่แอฟไม่เคยได้เล่นแบบนี้แล้วก็บางทีกะไม่ถูกว่ามันจะเป็นแนวไหนหรือไปเบอร์ประมาณไหนแต้วก็จะแบบ เปิดให้ก่อนตลอดเลยเต็มที่เลยพี่แอฟเอาเลยไม่ต้องห่วงเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำแรงๆอ่ะเยอะแต่แต่ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นว่ากราดไปนะคะแต่จะเป็นแบบแรงๆเจ็บๆ